สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าสินค้าทางร้านมีอะไรบ้างนะ ก็คือทางร้านก็คือจำหน่ายปลาหมึกเสียบไม้เจ็ดบาทฟรีพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดขายดีที่สุดในโคราชนะครับนี่นะครับ สินค้าทางร้านก็จะมี ส่งหลักๆก็คือมีอยู่สามอย่างนะ อันนี้จะเป็นอันแรกก็คือ อันนี้จะเป็นหนวดครับ ส่งไม้ละเจ็ด อันนี้ก็คอนะครับ ส่งไม้ละเจ็ดเหมือนกันใหญ่ๆนะครับผม ประมาณห้าถึงหกชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่หมึกแท้ๆเลยนะ ไม่ผสมแป้งนะครับ นี่นะครับ เสียบไม้สำเร็จ อันนี้ก็เจ็ดบาทเหมือนกัน ลูกค้าสามารถ ซื้อแบบคะกันได้นะ ขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยไม้นะครับฟรีพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งกิโลจะเป็นแบบนี้หนึ่งกิโลนะครับ ถ้าเกิดสองร้อยไม้ก็สองกิโลนะ นี่นะครับ แพ็คใส่ลังโฟมไปแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นไข่หมึกมหาชัยนะครับ มียี่สิบแท่ง นี่นะครับ แพ็คละร้อยสี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับ สินค้ามีทุกวันนะครับ พร้อมส่ง ไข่หมึกห้าดาวมหาชัยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ สินค้าที่ขายดีสุดทางร้านเนี่ย มีสามตัวนี้เลยนะถ้าเกิดต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย อยากรับไปขายเนี่ย ก็คือสามร้อยไม้นะครับ ขั้นต่ำค่าส่งร้อยหนึ่งถ้าเกิดหกร้อยไม้ก็ส่งฟรีนะครับนี่มีหนวด มีไข่ แล้วก็มีคอนะครับนะร้านอยู่ที่โคราชนะครับผม เนี่ยฮะมีหน้าร้านนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ทักมาทางที่เพจร้านก็ได้นะครับคนไหนที่ว่างงานหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะนะฮะกำไรงามๆเลยครับ ลูกค้ารับไปร้อยไม้ใช่ไหมลูกค้าขายหมด ลูกค้าก็ได้กำไรละสามร้อยบาทรับไปต่อขายไม้ละสิบบาทถ้าเกิดสองร้อยไม้ก็ได้หกร้อยบาทนะสามร้อยไม้ก็ได้เก้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับโอเคย่างทำเงินนะครับจ้างสร้างอาชีพ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม ห้า แปด เจ็ด เก้าครับโอเคครับหรือทักทางที่เพจร้านก็ได้นะ เปิดทุกวันจัดส่งทุกวันครับจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ